สวัสดีค่ะ มาพามาชมแตงกันอีกนะคะ วันนี้ ฝนตก แต่ตอนนี้หยุดแล้วค่ะก็มารีวิวให้ดู ตกตกหยุดหยุดแต่ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ แตงออกเยอะเลยค่ะ จะเอาไว้ทำพันธุ์เลยลูกใหญ่ๆ นะคะ นะคะข้างในนะ ค่ะ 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 ตอนนี้อากาศเย็นดีค่ะฝนหยุดแล้ว มีลมนิดๆอากาศเย็นค่ะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บผักบุ้ง ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไป ว่าจะทำผัดผักบุ้งไฟแดง ก็คงจะได้หนึ่งประมาณจานหนึ่งนะอยู่สองคนกับลูก กินสองคนนะคะแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วย อีกอย่างหนึ่งอย่างละนิดอย่างละหน่อย นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูทางนี้อีกนิดนึงนะคะแตง พามาชมแตง มีลูกใหญ่ๆอยู่ตรงโน้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะลูกใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะข้างในนั่นนะคะ ลูกใหญ่ๆ มองไม่ค่อยเห็นชัดนะมันใบมันบังไว้นะคะ นะคะ วันนี้ขอหยุดอีกวันหนึ่ง หยุดอีกวันสองวันนะพวกนี้หรือมะรืนนี้เนี่ย ก็จะลงทำสวนต่อ นี่นะคะ ไปจัดตรงนี้ให้ดีกว่านี้ จะได้ รีวิวจะได้ดูสวยๆนะคะ โอเคนะคะ นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามทยอยรีวิวให้ชมนะคะยังไงก็ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บางทีจะพูดถูกบ้างผิดบ้างต้องขอโทษเนี่ยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ